สวัสดีครับ ผมมาแนะนำแอปกันต่อเลยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้แล้วกัน อ่า MP3 Tube นะครับ เป็นแอปสำหรับแน่นอนครับ เป็น เอ็ม พี สาม ก็คือฟังเพลงนั่นเอง ตัวแอปเองนะครับ ก็จะมีทั้งที่เป็นเวอร์ชันตัวนี้เป็นฟรีนะครับ รวมถึงมีเวอร์ชันเสียตังค์ ก็ประมาณ สามสิบ หรือ สามสิบห้า บาทนะครับ ก็จะไม่มี ad นะครับ เวลาใช้งาน ก็เมนูครับ มี Search มีดาวน์โหลด มี Playlist นะครับ สามารถสร้าง Playlist ได้ แล้วก็มีสั่งส่ง feedback ไปที่ผู้พัฒนานะครับ Hot Music ก็เป็นตัวเพลงนะครับ หรือว่า Music ที่ Hot อยู่ในปัจจุบันไปที่มอก็ได้นะครับ ก็นี่เลยดูเป็นแบบบาร์ที่มีสไลด์ลงมา แล้วก็มี ad นะครับ จะเห็นมี ad ด้านล่างหรืออาจจะให้รำคาญตานิดนึง Bruno มานะครับ ลองดูกด play แต่ว่ามันต้องอ่ารอดาวน์โหลดนิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่
Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When your friends talk about me, all it does is just tear you down. 'Cause your heart breaks a little when you hear my name.
รอดูอีกเพลงนะครับไฟไซนะครับ
It all just sounds like ooh.
ต้อง stop ก่อนนะครับ แล้วก็โหลดใหม่ กด play ใหม่อีกทีนะครับ ที่เพลงที่เราเลือก ถ้าสนใจเพลงนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลด ก็จะมีขึ้น playlist นะครับ กด save ก็จะถูกดาวน์โหลด มาอยู่ในนี้ครับ downloading อยู่ ก็ใช้เวลาสัก พอสมควรเลยทีเดียว อ่า อันนี้คือคงต้องรอดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ และเราคง back กลับไปดูที่การค้นหาก็ได้นะครับ อันนี้ดาวน์โหลดก็ยังดาวน์โหลดอยู่ ค้นหาผมเอาอันนี้แล้วกันเพลงชาติไทย ค้นหาจะเจอไหม เพียบเลยครับ เราจะเอาอะไรดีเพลงไทยชาติ ลองเพลงดูครับใครไม่เคยฟังบ้างครับเพลงชาติไทย สนใจกดดาวน์โหลด ลองดู playlist ที่สร้างไว้ มีอยู่แล้วชาติไทย ก็ pending นะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดอยู่ก็ไม่นานผ่าน Wi-Fi นะครับถ้าผ่านตัว เอหรือ สามจี ก็คงต้องรอกันนิดนึงก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอนานสักแค่ไหนนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแป๊บเดียวเอง จะเห็นว่ามีเมนูนะ Play Edit แล้วก็ Delete ได้ มีก็บอกว่า make a ringtone from this song ได้ด้วยนะครับก็ ปัดไปทางด้านขวาทีหนึ่งจะเห็นว่า Music ก็จะมีเพลงที่เรา ดาวน์โหลดมาว่างั้นนะครับ ลองฟังเพลงนี้ อ่า ก็เพลงน้ำนะครับจาก Linkin Park ถ้าอยากได้ยังไงอ่ะ ทำเป็นริงโทนได้ทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้อยากได้ตรงนี้ ถึงตรงนี้ โอเค บันทึกเสียงอะไรเข้านำ กด ปึ๊บเซฟแต่ว่าตะกี้เราไม่ได้กำหนดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมลองดูอีกที กำหนดเป็นเสียงเล็กเข้าเลยเลยนะครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะกลายเป็นเสียงเล็กเข้านี่ครับกำหนดเป็นเสียงเล็กเข้า คราวนี้เวลาคนโทรเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นเสียงนี้ละ แค่นี้เองครับง่ายๆ ทั้งฟังเพลงแล้วก็เพลงที่ชอบสามารถกำหนดเป็นเสียงเรียกเข้าได้ด้วย อ่าเพลงชาติไทยแบบที่สอง ก็แก้ไขได้นะครับ playlist แค่นี้เองครับง่ายๆสำหรับเกมเพลงอ่า เอ็ม พีสาม Tube นะครับ ก็คล้ายๆ YouTube นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้คือเป็นดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม โดยเฉพาะนะครับก็ playlist ก็คือเป็นเพลงที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องนั่นเองนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับเอาไว้มาเจอกันในแอปถัดไป